เขาสิถ่ายแล้ว
ไปซีลกันเฮา
อันนั้นคือบ่มีสี
อย่าว่าบ่เปลี่ยนเด้อลูกพี่ เปลี่ยนเพื่อกันเด้อเนี่ย อย่าว่าบ่เปลี่ยนเด้อ
อันเก่าแล้วว่าบ่มีสีเนาะ
เด้
เด้เฮาออกกับ
มันใส่ไปใส่มาเป็นสีนี่ดอก
มี
เขาซีลให้ดีแท้วะ อันนี้เป็นซีล อันนี้ซีลอะไรนี่ เป็นซีลเหล็ก
ซีลกันฝุ่น นี่ตัวอยู่เทิง คอเขา
ตัวเทิง พวกนี้ได้ข้างในถึง อย่างนึงกระติกคัดนึงกระติกเด้
เมคอัพเขาเอิ้น
หลายแนวแท้
แนวร่องซีล
อันนั้นซีลลูกสูบ
อันนี้ของลูกสูบเด้
สองชุดมาอยู่นี่
ชุดเดียว
เอาไว้จังสีก็ขายเป็น 1,700 1,800 แล้วก็เงินหลายนะ
สตี้จะไปบริษัทแต่ซีลปาก 3,200 พุ่น ส่วนลดแล้ว
ใส่ซีลปากนี่บ่ โอ้ อันนี้ซีล
อันนี้ชุดหนึ่งต่างหาก คนละชุด
สองชุด
คนละแขน
ตัวนี้ซีล
มือมื่นแม่บายยากแต่ว่าคือบ่มี
มีดบ่มีติ กรรไกรบ่มีติ
นี่ซีลลูกสูบมัน
ถุงมันหยาบอยู่เด้
เอา
มือมื่นซื่อ
บ่คุ้มดอก ใส่น้ำมันแหน่ เอาน้ำมันมาแหน่ บ่มีติ น้ำมันไฮดรอลิกบ่มีติ เอาน้ำมันไฮดรอลิกมาตัว
จระบีเฮา
บ่ใส่มันมื่นไหม
จระบี จระบีมา
บ่ น้ำมันไฮดรอลิกดีกว่า เดี๋ยวได้ใส่มันก็ลูกพี่ จุ่มน้ำมันก่อนแหน่ บ่มีบ่น้ำมันไฮดรอลิกเก่าก็ได้ตัว ที่พอได้จุ่มมันน่ะ
มีอยู่
ที่ฝาน่ะ มาทาน้ำขอบมันนี่ นี่ใส่มันจังมื่นที่เขาได้
เอาให้สิสร้าง
เอาแต่นั้นเนาะ
สร้างเริ่มสิ
เชื่อคนรถเปียงเด็ดนี่ ข่อยเบิ่งมาหลาย
เออ เอา เอา
เดี๋ยวเบิ่งมาหลาย เดี๋ยวเราโหลด
เชื่อหมอ
ข่อยเอา
นั่นวะ
มันสิปีน
หมอเรียนมาวะ
ตั้งแต่เขาเซิ่งกันเขายังใส่น้ำลายลูกพี่
โอ้ย ฝรั่งเนาะ
โอ้ย ใส่อันนี้เนียนๆ ยังสิว่าใส่น้ำมันหล่อลื่นให้มันเดี๋ยวนี้
ฝรั่งเขาก็เซิ่งกันธรรมดาล่ะ
จกเข้าไป
ล่มเบิดมื้อเบิดคืน ของใหม่มันก็ต้องฝืดธรรมดาล่ะ
ฝืดก็ว่าใส่น้ำหล่อลื่นให้ เข้าไป
บ้านเจ้าหลายสิ
ตัวถึงบนเขา
เอาของพ่อยีวีเด้ บ่มีติ วี
ไอ้เจ้าพ่อใหญ่ฤทธิ์ผู้เดียวเด้อเฮ็ด
แม่นบ่
ผู้เฮ็ดดังบ่ม่วนก็บ่ม่วนเด้ ธนู
เขาเคียงกันพุ่นเด้ล่ะ
ตะกี้เขาเฮ็ดอยู่เด้ แต่เขาเป็นเด็กน้อยอยู่
ติดไฟพร้อมหมดเลยเด้
ฮะ
ติดไฟ
น้อยติดฮอดไฟพุ่นเลยเนาะ บ่ธรรมดาเด้ คู่มื้อนี้ ว่าวคู่มื้อนี้
บ่ติด เครื่องบินเขาอยู่ต่ำก็ยากอีกละ
บ่ มันเขาบ่ขึ้นสูงปานนั้น ไฟก็ไฟสวยงามซื่อเนาะ
สังเกตเบิ่งว่าโดรนบ่แม่นโดรนตัวเนี่ย
ว้าวสิ
มันอยู่นำกันติลูกพี่ซีลสองอันนั้น
แม่นครับ เป็นตัวร่องตัวหนึ่งตัวดำ
ตัวดำอยู่ในหรืออยู่นอก
อยู่นอก อยู่ร่องทั้งไต
ฮอดขี้ดินเลยลูกพี่เอ้ยทั้งไตน่ะ
อันใดฮอดขี้ดิน
เนี่ยมันจะละเออ <laughs> เอาไว้ ใส่น้ำมันให้มันจักหน่อยนี่หว่า มันนี่เข้าอยู่
ของใหม่มันก็ฟิตเป็นธรรมดาล่ะ
ว่าใจเนี่ยเราลื่นจะบ่ใส่เนาะ
เดี๋ยว
เหล็กบ่เหล็กอยู่ในกล่อง
กว้างข่อยไหม
นี่ผมดิ บ่มีติ ไว้ใส่ซั่น
ไปว่างทิ่มใส่แล้ว
แกนี่เตียงทับหรือเปล่า
ยังดี
มืองัดบ่มือเขาบ่เข้าที่หยัง ยังดำๆ ใจมัน
ๆกายรถยังสิลงไง
มันแข็งแต่ตัวนี้
มึงจะมันออกยากไปหยัง
น่าจะบาดไปกินมัน
เอิ้นได้ย่ำให้พลัง
ครับ
ต้องการแต่ใส่พลังอย่างเดียวติ
ไอ้นั่นใส่พลัง
ใส่แรงงานอย่างเดียวติ เอาใส่ตัวดำก่อนจังใส่ตัวชมพูม่วงบ่ได้บ่
บ่ครับ ตัวม่วงมันอยู่ใน
เข้าพร้อมกันบ่ มันก็พอหลมแต่มืออย่างนี้ติ
ใส่ยากตัวนี้แหละ
มันอยู่เทิงหรืออยู่ใต้เดี๋ยวนี้ ฮะ มันอยู่เทิงโอลิงที่สีม่วงๆหรืออยู่ใต้ เข้าแล้วติ
วางตรงไปอยู่เนี่ย
ผมว่านี่แต่งใบท่านได้
เข้าแล้วบ่
ยกใบ
ของไปอูงามบ่ งามหลาย มีคนไปรับบ่ยาม
บ่มีแต่ซุ่มชุดนี่
มีคนไปซื้อรับเลย
ชุดนี้
แต่มันหลาย เอาคนเก็บไว้แล้วโทรบอก
ชุดนี้กระบอก อันชุดนี้นี่โอลิงนี่ติ
หน้าคือว่าสิบอกเรา
บ่แม่นตัวนี้บ่แม่น
ตัวร่องตัวหนึงนะ
เป็นโล
ตัวร่องตัวน้อยมีครับ
เอออยู่
ครับตัวใดมันก็มีสะสี่ตัวแม่นบ่
มันเปียไปแล้วดิ
หึ เอาตัวนี้เปียไปแล้วบ่
ต้นใหญ่ๆอยู่หน้าอีกอยู่หน้านี่
บ่แม่น
อยู่คู่ตา
ตัวดำ
ตัวดำคือหน่อยเด้
ถึงใหญ่มาขายน้ำหนัก
มันอยู่ไส
ต้นนี้
อยู่ใต้ติ
แม่น
บ่ตัวนี้ว่า
เจ็บปวดข้อเจ็บนี่
ตัวเหลี่ยม
บ่มันน้อยโพด
หึ มันก็มีแต่ในกล่องของมัน ก็ตัวนี้มันอยู่ใต้พี่ว่า
หืม
ตัวนี้มันอยู่ใต้นี่บ่ตัวจะใส่ยังไงก็มันอยู่ใต้พี่ติ
บ่
เอาอันเก่าบ่ใส่เดี๋ยวนี้ เอาอันใหม่อันใหม่อยู่ไสซั่น
อันใหม่อยู่เทิงอันหนึง
บ่อันใหม่มานำกล่องมันนี่แหม จุ่งบังนี่ติ อ๋อใส่ไปใส่มาที่เหลือได้ลูกพี่ เอาให้มาพอดีที่เหลือติ
มันให้ขาดด้วย มันบ่มีตัวรองข้างใต้
ถึงต้องร่องสองทั้งสองทั้งใต้ทั้งเทิงติ
แม่น มันห่างแล้วดิ
ปลาตัวหนึ่งใช้เวลาไป8 นาที9 นาทีนี่ดูพี่ ปวดแต่ว่า
ใส่ยากตัวนี้ตัวเดียวเลย ใส่ยากกว่าหมู่
มันเปื่อยมันเนี่ยก็บ่เปื่อยมัน โอ้ยปวดขา เพิ่งมาทดใส่เดียว เขาแถมไปให้เมียจะใส่นะ <laughs> อ๋อนี่เขาแถมมาเขาให้ใส่แขนนี่
เป็นก้อนแขน
เออเป็นกล่องแขนเนาะ วิว่าส่วนตัวมัน วิมันใส่ แต่ว่ามันเป็นแต่แนวใส่เด่นเนาะแม่นบ่
โอ้เพิ่นตำบักหุ่งละ
ผู้ใดตำบักหุ่ง
นี่คือ
โอ้ย
ใส่น้ำมันแน่บ่าลูกพี่
ถ้าจะ
ใส่ข่อยแน่เออ
ถ้าไม่มา
ข่อยเดี๋ยวบ่ส่วง
อย่างมือสองยางรถไถมือสอง
อย่างรถไถมือสองอยู่ไส
พี่ไก่ ก็พี่ไก่ว่าฉันใส่ยางรถไถก็จักบาทเดียวบอกว่าฉันใส่บักนกจักบาทเดียว13,000
บ้านดุง
<laughs> บ่ได้ใส่ฮอดคาเขาติ
คูปต้าบ้านดุงเขาซื้อมาแล้วเขาก็ถอดออกใส่ไม้ขายแหมซุมนี้เขาถอดบ่ได้
อืม
เดี๋ยวมันครบบ่
ยางดีๆเขาก็ถอดออกว่าลูกค้าเอาไม่ดี
ว่าทั้งคนลงหลายคน
ตั้งที่มันลงหลายเพิ่นลงก่อนบ่ลงบ่พร้อมกัน เฮ็ดบ่ดีบ่อยู่เด้ลูกพี่ซ้ำเปลี่ยนถิ่มซิเด้ ซ้ำเฮ็ดเล่นเด้ แต่ใจร้อนใจเย็นๆ
ว่าขามันลงอีกแล้วต้น นี่หน่อยขายอันชุดกันหนาวอย่างเดียวนี่
หน่อยได้เดี๋ยวนี้
น้อยบ้านเฮานี่
น้อมเนี่ยน้อมนี่ละ
หมอน้อยนี่ดิ อาจารย์น้อยดิ
จำ
อาจารย์น้อยแล้วเป็นผู้ใบหวยอันดับหนึ่ง
ใบหวยพวกหมดเนาะ เอาอัน
เข้า
กุญแจนะมา
หัวบอกบ่
แกหยัง
กุญแจแหวนแหม
ข้างลูกแขกรถ
ที่เก่า
เบอร์10ใดก็ได้ดอก
คือที่เขาเฮ็ดแบบนี้บ่
จักเดียว
โอเค
ลงบ่พร้อมกันไหมลูกพี่ นั่น
ปลา
อืม
กลมออก
ลงบ่พร้อมกันไหมลูกพี่ขอบมันเป็นอันหรือเปล่าดันอย่างนี้เปล่า เนี่ย
มันสิเป็นบาร์สกัดไว้เด้กันมันไข้เด้ เห็นบ่
ลงบ่ถือล็อกมันหรือเปล่าว่าซั่น บ่ลงบ่ถือไม้มันหรือเปล่า
เอ้าปลาข่อยมันสุกแล้วสิ
จงคือสิลงอยู่บัดนี้ เด้งไปนำเรื่อยๆ ลูกพี่ เด้งอยู่บ่พี่ แม่นเขาใส่แนวอยู่ลูกพี่ เขาใส่แนวอยู่ติ
อันไหนก็
เขาใส่แนวอยู่ติ
ก็ใส่แนวนี้แหละ
แนวนี้ติ
บ่ใส่แนวนี้จั่งใด
มันเคาะจะมุนปุยไปแล้ว
โอ้ ยากเดี๋ยว
มันบ่ลงพร้อมกันเนาะ
ใส่แล้ว ยังมุมนิดหน่อยเดียวนี่
เดี๋ยวอยู่น้อยเดียวมันก็
มันเป็นแต่ปัดลงอยู่เลยเนาะ
มันลงพร้อมกันไหม
ไผก็ โอ้ย เราสิเฮ็ดนั่น
แล้ว
ขุดร่องเอียงบูดร่องโน่นให้
ลงอยู่แล้ว ครับ ให้ก็ยัง ตัวนี้ตัวดันนี่สิบ่เกี่ยวกับบ่ตัวนั่นคือลูกยางติ
ลูกรังอะ เราได้ขุด แล้วได้ขุดเป็นห้องมา
อยู่กับตัวนี้แม่นบ่
เฮ็ดคอกโคก
เดี๋ยวเขาบักไว้อยู่นี่ เดี๋ยวว่ามันหลุด
นี่ขุดเลี้ยงปลาเนี่ย
บ่ เราอยู่ขุดกันขี้ดิน
เบี้ยวทางงาน
ให้ขี้ดินทรายบ่เขาให้
เป็นหยัง
ขุดมือ
ไหลแฮงกว่าเก่าบ่
ก็บอกผมพวกหยัง บ่รู้จักว่า
แล้วเจ็บแล้ว
เฮ็ดกำแพงแล้วยามใด
เจ็บไปแล้ว
หลายหม่องอยู่ แล้วว่าเขาเจ้าสิ
อัดทุกอย่างไว้ มันหล่นออกมาเตะ
ครับ
เอ้ย ตัวใต้นั่นคือบ่ใส่บ่ได้วะ
ได้แล้ว
ว่าทุ่มนี่ไหม อันขาวๆ นี่แถมมาคือแถมไหนไม่ใส่หยังคือหน่อย คือใส่กันบ่ได้ นี่ใส่ อันนี้นะ ที่จะให้มาใส่ลูกพี่ อ๋อ มันคือให้มาหลายแท้ มันคือใส่ในหนังนี่ คือไงแท้
ลวดผมนี่ล่ะ
จักคือเดียว นี่กระปุกบ่ซั่น ไปคลิปหน้าไปใส่กัน เราใส่เลยนี่อีก นี่อีกข้างหนึ่ง หมุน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 
มันใหญ่
มันง่ายจังซั่นละ
ใหญ่
ใหญ่บ่แม่นตัว เอาตัวใหม่มา
ใหญ่เสีย
เอาตัวใหม่มา บ่แม่นตัวมัน
อันไหน อันนี้
ต้องหางเดียว
ใหญ่
ของผมก่อน อยู่แทนบ่ลูกพี่
อยู่ตัวเนาะ
บ่ย่อยแทนบ่
บ่แล้วเนาะ
ข่อยสิถ้าเบิ่ง <laughs> ข่อยสิถ้าเบิ่ง
มันก็ย่อยไวก็ย่อยบ่แฮง
ข่อยสิถ้าเบิ่ง
อยู่แน่บ่อยู่แน่
คือกันปานเปลี่ยนกระบอกก่อนย่อยบ่พี่บ่ เขาว่าติ
บ่ คือตัวนี้มันสึกแล้ว คันอยากมันดีคือเอาตัวนี้ไปชุบใหม่นี่ อยู่โดน
คือว่าซั่นบ่ไล่มันบาง
ว้าย เฮ็ดจังได๋ก็ซ่าง คือมันจ่อยแล้วนี่ มันเบิดอายุแล้ว
มันบางแล้ว
เจ้าสิใส่ซีลบริษัทก็บ่ได้ลื่นกัน ตามข่อยนี่ สกัดเขาอำ
บาง บางหมดแล้ว
แต่ถ้าข่อยก็เอาซีลของดีมาใส่ตัวละข่อยลองมาแล้ว
เดี๋ยวจะประกอบเลย คลิปหน้า คลิปนี้ยาวแล้ว
เห็นบ่คันนั้นรุ่น 6 ที่ขาย
อยู่ไม่อยู่รอลุ้นกัน
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ฮั่ว
คลิปนี้สวัสดีครับ
เออ เป็นแผลแล้ว เป็นรอยแล้ว